ในเวลานี้คุณยังเป็นคนเดียวในใจของเขาไหมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่สำรับนี้นะคะจะบอกอะไรกับเราได้บ้างนะ เป็นพลังงานรวมนะคะ ดวงของหลายๆคนรวมกันค่ะ ไม่ได้เจาะจงดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะ อ่ะ เรามาดูกันนะคะว่าในเวลานี้นะ คุณยังเป็นคนเดียวในใจของเขาหรือเปล่านะคะ อ่ะ เรามาดูกันค่ะ ใบแรกนะคะขึ้นมาเป็นไพ่เก้าถ้วย ใบที่สองนะคะเป็นเด็กถือถ้วยค่ะ ใบที่สามนะคะเป็นไพ่ The Devil นะคะ เขาดูเป็นคนเจ้าชู้เนาะ อ่า แล้วตามมาด้วยเจ็ด เจ็ดดาบนะคะ แล้วก็มีอัศวินถือถ้วยนะคะ แล้วก็มีราชาถือไม้นะคะ อืม ถึงแม้ว่าเขาเองจะมีลุคเจ้าชู้นะคะ ถึงแม้ว่าเขาเองจะดูกะล่อนนะคะ ดูแบบว่าสายตาแพรวๆนะคะ มีคนเข้าหาเยอะ ชอบสังสรรค์ ชอบเข้าสังคมเพื่อนเยอะอะไรแบบนี้เนาะ แต่นะคะตัวของเขาเองนั้นก็ยังคงมีคุณคนเดียวในหัวใจของเขาค่ะ ยังไม่ได้มีคนอื่นนะคะแทรกเข้ามา แม้ว่าคุณเองอาจจะคิดว่า เอ๊ะ เขาคนนี้น่ะทำอะไรลับหลังคุณหรือเปล่านะ อืม เขาไม่ซื่อสัตย์ไหมนะ นะคะ เขา เอ่อ ไม่แคร์คุณหรือเปล่านะ แต่เปล่าเลยค่ะ หน้าไพ่คือเขาเนี่ยดูเป็นคนที่มีนิสัยแบบนี้มาตั้งนานแล้วนะคะ เพราะว่าเขาเองเป็นคนที่ใจดีเนาะ คุยเก่ง ยิ้มเก่ง อัธยาศัยดีนะคะ เข้าได้ เข้าได้กับทุกคนนะคะ ชอบสังสรรค์ ชอบปาร์ตี้อะไรแบบนี้ค่ะ เวลาใครชวนไม่เคยปฏิเสธนะคะ เขาเป็นแบบนี้มานานแล้วนะคะ ไม่ได้เพิ่งเป็นตอนที่เขามาเจอคุณนะเนี่ย แต่ด้วยความที่ไพ่ขึ้นมาว่าอัศวินถือไม้ แสดงว่าเขาเองก็รักใครก็จริงจังนะคะ คือตอนนี้น่ะเขารักคุณแล้ว ใจเขาก็จริงจังมั่นคงที่คุณ ใจเขาก็จริงจังแล้วก็ชัดเจนว่าคุณคนเดียวเท่านั้นที่เขาจะรักนะคะ คุณคนเดียวเท่านั้นที่เขาเองนั้นจะมีอยู่ในชีวิต ไม่มีความคิดว่าเขาเองนะคะจะแปรเปลี่ยนใจนะคะไปจากคุณเลยค่ะ ทุกอย่างจะยังคงเป็นคุณอยู่เสมอๆเลยนะคะ อ่า ใจเขาน่ะมีแค่คุณคนเดียวเท่านั้นในตอนนี้นะคะ อ่า มาขอดูจากไพ่ Oracle สักเล็กน้อยนะคะ ขอดูจาก Oracle เล็กน้อยนะ อืม จริงๆแล้วตัวของคุณเองอาจจะคิดว่าเขาเข้ามาหาคุณเนี่ย เขาหวังประโยชน์จากคุณหรือเปล่านะ เขาเข้ามาหลอกไหมนะคะ แต่เอาจริงๆแล้วเนี่ยไม่เลยนะคะ ไพ่ออกมาบอกว่าเขาหวังว่าให้เรื่องราวของคุณแล้วก็เขาเนี่ยเป็นความสัมพันธ์ที่เราจะสามารถผ่านอุปสรรคไปด้วยกันได้นะคะ ไม่ได้มีความคิดจะมาหลอก ไม่ได้มีความคิดในการอยากจะมาทำให้ความสัมพันธ์นะคะ กลายเป็นความอึดอัดต่อกันนะคะ หวังให้ความสัมพันธ์นั้นมีโอกาส หวังให้ความสัมพันธ์นั้นมีทิศทางของความสัมพันธ์ที่เป็นไปได้ในการที่เราสองคนนะคะจะมีการรักกันนะคะอ่ะตอนนี้คือเขาต้องการที่จะเป็นทุกอย่างกับคุณนะคะ ไม่ได้มีความคิดในการแปรเปลี่ยนใจไปจากคุณเลยนะคะ แล้วมาดูราศีจากหน้าไพ่กันค่ะอ่ะไพ่ขึ้นเป็นคนที่เกิดในราศีมังกรนะคะ แล้วก็ธาตุดินนะพฤษภกันมังกรค่ะ แล้วก็ธาตุลมนะคะเมถุนตุลกุมนะ แล้วก็คนที่เกิดในราศีสิงห์นะคะ มีอีกไหมนะ คนเกิดวันพุธนะคะ แล้วก็คนที่เกิดในราศีพิจิกค่ะ โอเคนะคะ นี่คือทั้งหมดของคลิปนี้ เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ